สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย มาพบพ้อกันอีกครับผมเช่นเคยกับช่างนุพารวยกับมื้อนี้นะครับกับบรรยากาศดีๆช่วงเช้านะครับเนาะฟังเสียงนกนะครับเจ้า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 นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเนาะถือว่าดีมากๆเลยล่ะสำหรับวันนี้นะครับอากาศเย็นสบายดีนะครับก็สำหรับแดดก็อ่อนๆมีแน่บ่มีแน่นะครับปะปนกันไปนะครับผมมาเอาบรรยากาศธรรมชาตินะครับเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเนาะหลายคนหลายท่านนะครับเนาะเพิ่นก็ได้เดินทางนะครับเนาะไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมอีกถือว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับอีกบ่ถึงเดือนก็ว่าได้นะครับเนาะก็จะได้เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับบรรยากาศจังซี่โอ้ขึ้นฮอดนะครับเนาะบรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายคนหลายท่านเพิ่นเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเนาะผู้ใดได้มาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็ให้หวนคิดถึงบ้านนะครับเนาะเพราะว่าถือว่าวันนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับเนาะแดดอ่อนๆบางครั้งก็มีบางครั้งก็บ่มีสังเกตแต่เสียงนกนะครับเนาะแจวจาวแจวจาวนะครับเพิ่นอ่าคือสิดีใจเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นคือสิบ่ฮ้อนนะครับเนาะฮ้องทักทายกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนาะช่างนุนะครับได้เข้าไปหานะครับกับไอ้เก้านะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้เลขสามตัวนะครับผมสามตัวเม็ดเดียวเลยนะครับเนาะสิเอามาฝากนะครับช่างนุแล้วก็สิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผมหรือว่าในคลิปนี้ในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะอยู่กับเรื่องราวความฝันกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะกับไอ้เก้านะครับเพิ่นฝันนะครับได้สามตัวเม็ดเดียวเพิ่นว่านะครับผมจะมารอฟังกันนะครับผมสำหรับนะครับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับสิเป็นจังไดสิถืออกถือใจท่านผู้ชมบอหรือว่าสิถืออกถือใจ เอฟ ซี บอหรือว่าเป็นตัวเลขในดวงใจของหลายๆคนหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวเลขที่ว่าไอ้เก้าเพิ่นได้ฝันเพิ่นว่ารอบนี้นี่ฝันคักแห้งนะครับเนาะฝันเห็นเป็นตัวแล้วก็ถือว่าเป็นฝันที่แปลกนะครับแปลกจังไดนะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวความฝันพร้อมๆกันเลยครับผมสำหรับนะครับผมความฝันนะครับของไอ้เก้านะครับเพิ่นบอกว่านะครับเพิ่นนั่นฝันนะครับฝันไปนั่นเพิ่นคือว่าพาพี่พาน้องนะครับพาพี่พาน้องคล้ายๆว่าไปลงแขกนะครับลงแขกกรีดยางเพิ่นว่านะครับปกตินั่นนะครับมีแต่ว่าลงแขกเกี่ยวเข่าแต่รอบนี้นะครับเพิ่นบอกว่าพากันคล้ายๆว่าลงแขกกรีดยางแต่นะครับกรีดยางนั่นบ่แม่นกรีดยามยามกลางคืนเด้เพิ่นว่ากรีดนั่นกรีดยามมื้อเช้านะครับผมช่วงเช้านี่ล่ะแดดเปรี้ยงๆนี่ล่ะเพิ่นว่า ปกติเพิ่นก็ว่าห้วยปกติถ้าว่ากรีดยางก็สิพากันไปกรีดช่วงกลางคืนเนาะเพิ่นว่าแต่นั่นนะครับเพิ่นนั่นว่าพากันไปกรีดช่วงเช้าคนนั่นพี่น้องนั่นหลายนะครับถืออ่ามีดกรีดยางกันผู้ละอันผู้ละอันผู้ละเล่มก็ว่าได้นะครับผมเพิ่นว่าไปแล้ว เข้าแถวไผเข้าแถวมันเพิ่นว่ากรีดไปเป็นหน้าเป็นหน้าแต่เพิ่นว่า แต่ของเพิ่นนั่นเพิ่นว่าสำหรับของไอ้ก้าวนั่น เพิ่นนั่น บ่ได้กรีดต้นยาง เพิ่นนั่นไปกรีดต้นไทรใหญ่นะครับเพิ่นนั่นได้กรีดต้นไทรใหญ่เพิ่นว่าคือสิห้วยเพิ่นว่าคันว่ากอดนั่นเพิ่นบอกว่า คือสิหาคน คือสิบ่หุ่มเพิ่นว่ามันต้นใหญ่ เพิ่นก็แปลกอยู่ ผู้อื่นเขาก็พากันเข้าเข้าไปกรีดแถวไผแถวมันกรีดต้นยางมันไปเป็นแถวเป็นล็อกนะครับ แต่เพิ่นว่าของเพิ่นนั่นสำหรับไอ้ก้าวนั่นเพิ่นว่าเขานั่นบอกว่าให้เพิ่นนั่นกรีดกรีดต้นนี้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็แนมเบิ่งป๊าดเพิ่นว่า มันต้นไทรใหญ่เด้นี่เพิ่นว่าจั่งซี้ เขาให้กรีดก็กรีดนั่นตัวเพิ่นว่า พอเพิ่นกรีดไปนะครับเนาะกรีด น้ำก็ออกหลายหลายเด้นะครับน้ำน้ำออกมานั่นเพิ่นว่าเป็นสีขาวสีขุ่นใสเพิ่นว่าขุ่น คือกับอ่า น้ำยางนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็กรีดกรีดกรีดไปนะครับถากถากถากออก เพิ่นก็ว่ามันก็คือกันกับ น้ำยางนี่ล่ะแต่หั้นต้นใหญ่ตัวใดที่ว่าเป็นร่องเป็นหยังที่ว่ากรีดสามารถกรีดได้นั่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็กรีดไปกรีดไป กรีดซ้ายแหน่กรีดขวาแหน่กรีดบนแหน่กรีดล่างแหน่ตามร่องตามต้นไม้นั่นล่ะต้นไทรมันก็คดมันก็งองเพราะมันต้นใหญ่เนาะครับเนาะมันต้นใหญ่มันก็เบียดกันแหน่อิหยังกันแหน่เพิ่นว่า ตัวใดที่ว่ากรีดนั่นเพิ่นก็กรีดไปนะครับน้ำนี่ก็ไหลนะครับไหลดีแห้งออกมาดีแห้งนะครับผมบาดนี้เพิ่นก็กรีดไปกรีดไปอ้อมไปบาดนี้ฮอดฝั่งทางพุ่นบาดนี้ เพราะว่ามันต้นใหญ่ นะครับเพิ่นก็กรีดกรีดไปบาดนี้แต่ตัวนั้นเพิ่นถากออกเพิ่นว่าเพิ่นถากออกนั่นเพิ่นก็ดึงไม้นั่นออกนั่น น้ำนี่ก็น้ำยางนี่ก็ ทะลักออกมาเลยเด้เพิ่นว่า แต่เพิ่นว่าเปลือกตัวนี้มันแปลกจังหนึ่งเพิ่นว่าเปลือกมันนี่สีแดงเลยนะครับเปลือกอะ ต้นไทรต้นนั้นนั่น มันเป็นร่องนั่นสีแดงเลย นะครับเพิ่นก็เลยกรีดเพิ่นเพิ่งแล้วบาดนี้ พอเพิ่นคิดแปลกเพิ่นว่าห้วย ตัวนี้มันคือ เนื้อไม้เนื้อหยังนี่มันคือเป็น สีแดง แต่น้ำมันก็เริ่มผุดมานะครับเนาะน้ำผุดมาค่อยไหลมา ปรากฏว่านะครับ น้ำน่ะไหลมาพอไหลมาแล้ว เปลือกไม้ที่ว่าเป็นสีแดงนั้น มันกลายเป็นเลขนะครับกลายเป็นเลข โตนี่เห็นชัดเลยนะครับ บาดนี้พอเป็นโตชัดแล้วบาดนี้เพิ่นว่าน้ำยางมันก็ไหลมามันเข้าร่องมันเข้าร่องตัวเลขคล้ายๆว่ามีคนมาแกะมาเขียนไว้นะครับผมเพิ่นว่าแล่นผ่าน ตัวแรกนั่นเป็นเลขหกเพิ่นว่า บัดตัวที่สองน้ำยางไหลเข้ามาแฮงแต่เห็นชัด เป็นเลขแปด บัดไหลผ่านมาอีกเพิ่นว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับผม บัดพอเพิ่นเห็นส่ำนั้นแล้วนะครับน้ำมันก็ไหลมาแต่นะครับแต่ถ้าว่าตัวเลขเนี่ยมันแฮ่งแต่ขด ขดเห็นตัวสัตว์นะครับเป็น หก แปด เจ็ด พอไอ้เก้านะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วนะครับเห็นตัวเลข เพิ่นก็เลยฮ้องเอิ้นคนนะครับ ฮ้องเอิ้นคนว่ามาพี่มาพี่มาเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นกรีด ยาง น้ำ เป็นเลขเพิ่นว่าแนวนี้ คนก็เลยมานะครับมามาหุบเบิ่งก็เว้ากันนะครับเว้ากันว่าเห็นเป็นตัวใด บาดนี้ก็มีพ่อใหญ่หนึ่งนะครับ เพิ่นย่างมา เพิ่นก็มา สะโงกเบิ่งแนมเบิ่งตัวเลขเพิ่นก็ว่า มันก็แม่นซั่นแล้ว มากรีดยาง แล้วมากรีดต้นไทรมันก็สิได้เลขซั่นตัวเพิ่นว่าแนวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นย่างเข้ามามีพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นมาเห็นเลขแล้วเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่านะครับเนาะ มากรีดยางแล้วมากรีดต้นไทรมันก็สิได้เลขซั่นตัวเพิ่นว่า เพิ่นก็สิว่าต้นไทรนี่ก็อาจสิมีนะครับเนาะสิ่งลี้ลับ แฝงอยู่นะครับก็เลยเพิ่นก็เลยให้เป็นเลขนะครับผมเพราะว่าปกติคำว่ากรีดยางมันก็ไปกรีดต้นยางเนาะต้นนี้ต้นไทรกับต้นไทรใหญ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่นั่นเราก็เลยเว้าต่อมาอีกว่า นั่นละ เราให้แล้ว เพิ่นว่าแนวนี้นั่นละเราให้แล้ว เพราะว่าต้นไทรนี่ก็เป็นเป็นต้นไทรของไอ้เก้าเพิ่นว่าแนวนี้ ต้นไทรนี่ก็เป็นต้นไทรของ ต้นของโต เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ บาดนี้นะครับ พอไอ้เก้าเพิ่นว่าเพิ่นตื่นนะครับเพิ่นก็เลยมา มานั่งคิดนะครับเนาะแล้วก็มาเว้าสู่ช่างนุฟังนี่ล่ะนะครับเนาะมาเว้าว่าห้วยเป็นหยังพ่อใหญ่นั่นแล้วคือว่าต้นไทรนี่เป็นต้นไทรของอ้ายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมานั่งคิดหรือว่าห้วยหรือว่า เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภนะครับเนาะเพิ่นก็มานั่งคิดนะมันก็แปลกหม้องหนึงก็คือว่าหมู่นั่นพากันไปกรีดยาง แต่นั่นเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเขานั่นซี้ให้เพิ่นน่ะมากรีดต้นไทร แต่ในความฝันนั่นเพิ่นก็ว่าห้วย คันว่าให้ซี้ให้กรีดมันก็สิกรีดได้อยู่ตัวนะครับเนาะเพิ่นก็มีมีดเพิ่นก็ถากออกถากออกซะแล้วเพิ่นว่าต้นไหนเป็นร่องเป็นอันนี้เป็นกกเป็นก้นเพิ่นว่า เพิ่นก็ขูดออกแล้วเพิ่นว่า บาดนี้นะครับเนาะเพิ่นก็มาว่าห้วย ต้นไทรนี่ต้นไทรใหญ่แฮงแท้เด้ช่างนุเพิ่นว่าต้นไทรนี่ หาคนคือสิบ่หุ้มเพิ่นว่าใหญ่อีหลีเพิ่นว่าแต่พากันไปกรีดนั่น ไปกรีดช่วงเช้าบัดนี้ หม้องที่มันแปลก เติมขึ้นเพิ่นว่าปกตินั่นกรีดยางมันก็ต้องไปช่วงกลางคืนนะครับตัวนี้พากันลงแขกกรีดกันเพิ่นว่ายามมื้อเช้าแดดเปรี้ยงๆนี่ล่ะนะครับผมบัดนี้นะครับเนาะก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับเนาะถือว่า อ่าเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขจากไอ้เก้านะครับผมบัดนี้ผมก็สิเอาอายุนะครับของไอ้เก้า มาฝากท่านผู้ชมนำแล้วก็พศนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็ได้ ถามหานะครับผมเพราะว่าสิฝันจังไดหรือว่าจังไดก็สร้างเพิ่นว่าเพิ่นก็ ถามนะครับเนาะก็คือ อายุแล้วก็พศเพิ่นว่าให้เอามาแจมนำแน่ให้เอามาเพิ่มเติมหรือเอามาฝากนำแน่นะครับหลายคนหลายท่านเพิ่นก็เอาตัวนี้ไปเสี่ยงโชคเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าได้โชคได้ลาภนำนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ จากไอ้เก้านะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผมกับตัวเลขนะครับผมก็คือ หกแปดเจ็ด นะครับผม หกแปดเจ็ด นะครับหรือว่าจะตัดเล่นสองตัวนะครับอาจจะเป็นนะครับผม หกแปด หรือว่า หกเจ็ด นะครับผมหรือว่า แปดเจ็ด นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับอาจเลขหก มันกลับหัวนะครับปีนน้ำเนนะครับอาจจะเป็น เก้าแปดเจ็ด นะครับผม เก้าแปด หรือว่า เก้าเจ็ด ก็ได้นะครับเนาะเผื่อมันปีนกลับหัวกันนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับอายุนะครับของไอ้เก้าเพิ่นก็คือ สามสิบห้า ปีนะครับผมหรือว่า สามสิบห้า นะครับสำหรับพศนะครับผมก็คือ สองห้าหกแปด นะครับผม สองห้าหกแปด นะครับผมอายุ สามสิบห้า พศ สองห้า หกแปด นะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็ อยู่กับเรื่องราวความฝันนะครับของไอ้เก้านะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ฝันดีหรือว่าฝันแปลกกับพ้องกันนะครับไปกรีดยาง แต่ไปกรีดต้นไทรใหญ่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนาะกะ บรรยากาศดีๆนะครับเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะหลายคนหลายท่านก็คือเหมือนที่ได้พูดไปนะครับเพิ่นก็ได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับเพิ่นก็ได้บางคนเพิ่นได้เห็นช่างนุนะครับเนาะมาเล่าเรื่องความฝันนะครับเพิ่นก็ ถือว่าพอได้คลายนะครับคลายความคิดฮอดบ้านก็ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่าถือว่าเอาบรรยากาศธรรมชาตินะครับเนาะฟังเสียงนกนะครับเสียงนกร้องก็ว่าได้นะครับผมเอามานะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเนาะช่างนุพารวย กับนะครับเรื่องราวความฝันของไอ้เก้าก็ว่าได้นะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยและก็สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับผมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ